สวัสดีครับพี่น้องผู้ติดตาม FC แฟนคลับทุกท่านครับผู้ใหญ่บ้านสายจวดลำเพลิน Official ครับ มื้อนี้มีโอกาสพานักร้องศิลปินทีมงานสาวน้อยเพชรแพงนะครับ มาอัดซิงเกิลใหม่2ท่านนะครับ ผู้ใดแน่ตามมาครับว่าพี่น้องไปเบิ้งอยู่สถานที่ตรงนี้ครับ นี่บรรยากาศอยู่ ถนนเส้นขอนแก่นหนองเรือครับอยู่ในอำเภอหนองเรือ มาตรงนี้ครับ ข้าวสารแลนด์ ครับ ที่มีศิลปินนักร้อง ประจำค่ายของเพิ่นครับ นี่ พอดีหลังจากเสร็จภารกิจทางบ้านแล้วครับ ผู้ใหญ่บ้าน ได้มีโอกาสมาครับ น้องทรายบอดใหญ่ครับนุ่มโจ ยมนินทร์ พากันเดินทางมาช่วงหัวค่ำครับ มาถึงสถานที่ ออฟฟิศเรื่องห้องอัดเป็นที่เรียบร้อยครับนี่ บรรยากาศตอนนี้ครับอยู่ข้างในไปทางใดเบิดน้อนี่ครับ ศิลปินในค่ายครับ นี่ครับโอ้นี่ครับน้องๆน้องกำลังทำงานครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงนะครับมื้อนี้ฝนตกก็เนาะครับตอนเดินทางมา
ทางกุสุมฝนตกลิ้นมาตลอด
อ๋อครับผม
จนฮอดพี่ละจนฮอด ดอนม่วงบ้านฝางแต่ว่ามาฮอดหนองเรือฝนละเศร้า
เอ้ามันมีแม่แรงบ่ครับทางน้องเรือ <laughs> เป็นยังไงเนี่ยครับ
ซ้ำกันกับไปล่ำ ขันสาวน้อยไปหมองใดฝนตกดีๆแต่ว่าพอแต่สาวน้อยไปฮอดฝนเศร้าตก
โอ้มีของดีด้วยมันมีแม่แรงมานำ
มีของดี <laughs> พอดีมาเยี่ยมยามถามข่าว
ครับผม
นะครับ
เชิญครับเชิญ
ทีมงาน อยู่ทางไหนครับอยู่ข้างบนเบิดบ่
แม่นครับอยู่เทิงของอัดแหละครับ
โอ้แสดงว่าตอนนี้ สิพาพี่น้องไปชมบรรยากาศอยู่ด้านบนครับศิลปินแล้วก็โปรดิวเซอร์ก็ อยู่ข้างบนเบิดนะครับอยู่ที่ห้องอัดช่วงนี้ทางกลางทีมงานน้องๆนะครับเพิ่นก็ได้ทำงาน ฮอดจังมงจังยามเนาะเฮ็ดงาน
ก็ เรื่อยๆครับแล้วแต่มื้อครับบางมื้อก็คันถ้างานมันบ่แล้วตีนแล้วมื้อก็ต้องก็เฮ็ดให้มันเสร็จอะครับ
อ๋อ
ด้วยความที่ มันสิค้างคานะครับ
<laughs> เอาครับนี่ครับหน้าที่ไผมันเนาะความรับผิดชอบ ในค่ายข้าวสารแลนด์นี่ครับ ตามมาครับ นี่ สิพาไปหานายห้างใหญ่ครับ อาจารย์แดดหรือนายห้างชื่อเพิ่นนี่ครับ กฤษดากรอ่อนตาแสง เจ้าของหรือนายห้างของค่ายข้าวสารแลนด์ครับ ซึ่งผลิตศิลปินนักร้องที่มีชื่อเสียงโด่งดังหลายท่านครับ ตอนนี้เป็นคิวของทีมงานศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ตามมาครับพี่น้องครับ พอดีมาถึงออฟฟิศเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวสิพาไปทักทายนายห้างเพิ่น เพิ่งเคยร่วมงานกันครับ กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง นี่ครับ ตรงนี้ก็สิมีเสื้อสวยๆ แบรนด์ของข้าวสารแลนด์ครับ พอดีมาพ้อนายห้างพอดีครับ อ้าว สวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บ
เป็นไงนะครับ
นี่ครับ โตเป็นๆครับ นายห้างข้าวสารแลนด์
ครับผม
หรืออาจารย์แดดเนาะครับ
ครับ
ชื่อจริงชื่อว่าหยังก่อนอาจารย์ผมเห็นแต่ใน
กฤษฎากรอ่อนตาแสงครับ
นี่ครับ
พอดีห้องเพิ่นทาสีอยู่ก็เลยออกมานั่ง
เจ้า แสดงว่าออฟฟิศชั่วคราวหม้องนี้
<laughs> ชั่วคราวครับ
<laughs> ตอนนี้พอดีศิลปินก็คงสิอยู่ข้างเทิงเบิดเนาะครับเนาะ
ครับมากันอยู่ห้องอัดครับ
เทื่อแรกทีมงานสาวน้อยเพชรแพงได้มาร่วมงานกัน
ครับเทื่อแรกครับ ความจริงร่วมงานกันมาระดับหนึ่งแล้วล่ะแต่ว่า <coughs> ในเรื่องของการอัดเสียง
ครับ
อาจจะเป็นเทื่อแรกนะครับเนาะ ครับ
บันทึกเสียง
ครับ
เมื่อนี้เอาศิลปินมาที่ค่ายของเฮาได้มาอัดนะครับ หรือเขาห้องอัดที่ค่ายข้าวสารแลนด์นะครับสองท่าน
ครับ
เนาะก็สิมีคุณพร ภิรดีกับโทนคนเลี้ยงช้าง
ครับ
ฝากเนื้อฝากตัวเด้ออาจารย์เด้อ
ครับเต็มที่ครับดันเต็มที่ครับยินดีให้บริการครับ
เอา ครับผม
ฮักแพงกัน
กับทีมงานสาวน้อยเพชรแพงเนาะเดี๋ยวนี้ศิลปินในค่ายเฮามีหลายจักคนครับตอนนี้
ครับ ครับครับ เดี๋ยวณตอนนี้มี
ที่อยู่ในเครือข่ายเฮาเลย
ณ
ดังๆกระแสดี
ตอนนี้มี7เบอร์อยู่
7 เบอร์7เบอร์ใหญ่ๆเลย
ปีใหม่ก็จะเปิดอีกล็อตหนึ่ง
โอ้
ครับ
บ่แม่นธรรมดาตัวนี้
ครับเพิ่งเริ่มครับเพิ่งเริ่ม
ถือว่าเป็นค่ายเพลงในหลายๆสไตล์เนาะ
ครับ
หลักๆคืออีสานบ้านเฮาหรือลูกทุ่งอีสานโดยตรงเลย
ลูกทุ่งอีสาน ลูกทุ่งอีสาน ครับส่วนอีสานน่ะสิเป็นหมอร้องหมอลำอินดี้วาไรตี้อิหยังก็แต่ตามแต่ในศาสตร์ของ
แสดงว่าครบวงจรเบิดเกี่ยวกับ
ครับ ครับ
ทางอีสานโดยตรงตัวนี้
ครับ
โอ
อาจในอนาคตอาจสิมีร็อกอีสานก็ได้
้ โอ
อาจสิ้มี อีสานแดนซ์อาจสิมี เกิร์ลกรุ๊ปอีสาน บอยแบนด์อีสาน
โอ
หม้อลำ โมเดิร์นหมอลำเฒ่าเก่าหมอลำแล้วมีเบิดทุกศาสตร์ของอีสานครับ
เนี่ยครับคือความคิดไอเดียแบบมันสมองแต่ละคนนี่คือคนรุ่นใหม่นี่ครับสิมีฝีมือในการ
ครับ
ผลิตผลงาน คันบ่ซั้นนะครับก็เป็นนายห้างบ่ได้นี่ ถือว่าศิลปินตอนนี้มี7เบอร์
ณวินาทีนี้
ณตอนนี้
ครับ
ที่ประจักษ์หรือดังอยู่ใน เมืองไทยณตอนนี้คือไผครับ ที่เป็นเบอร์หนึ่งของเฮา
<coughs> ในส่วนของ ข้าวสารแลนด์
ครับ
ก็สิ <coughs> ยูนิตของข้าวสารแลนด์ก็สิมี กอยใจ
กลอยใจ
กอยใจมีมิว
น้องกลอยใจ
ครับมิวปัทมา
น้องกลอยใจนี่คือเคยได้ยินชื่ออยู่อาจารย์
กอยใจเป็นคนโกสุม
กลอยใจ ข้าวสารแล่นนี่บ่
ครับ
คนไสก่อครับ
โกสุม
โกสุมวิสัยอยู่บ้านใดฮะ
บ้านดอนสันติ
บ้านดอนสันติน้องกลอยใจเป็นผู้ยังใดเนี่ยชี้ให้เบิ่งแหน่อาจารย์ อยู่ในภาพ มีบ่อยู่นี่
นั่นครับ
ใช่ครับ
โอ้คนนี้ละแมน
คุณ
นั่นครับกระทินขึ้นทินน่ะป้ายเทิงนะครับ
โอ้ย
นี่ครับกระทินขึ้นทินมันสิห้องคู่กับน้องมิวดอก
กลอยใจข้าวสารแล่นกับน้องหมิวปัทมา
ครับอันนี้แพ็คคู่กันมาจากรถแห่ที่โมเดโอครับ
เป็นคุ้นๆไหมอาจารย์ เป็นคุ้นๆน้องกลอย
คนบ้านเดียวกันเนาะ
คนบ้านเดียวกันโกสุมวิสัยจำได้แล้ววัน
อำเภอเดียวกัน อืม
แต่ก่อนน้องสิเคยมาอยู่นำทีมงานสาวน้อยเพชรแพง
ครับ
ตั้งแต่ออกโรงเรียนใหม่ๆ
อายุเท่าไหร่ครับ
ก็บ่ได้ออกโรงเรียนดอกเรียนอยู่ประมาณ ชั้นผมว่าแม่นมัธยมตอนต้นนี่ล่ะ
ครับ
ม.2 ม.3 นี่ล่ะ
อืม
มาเป็นแดนเซอร์ให้กับสาวน้อยเพชรแพงนี่ครับ
อืม
แล้วก็เทิงร้องเทิงเต้น
ครับ
แต่ก่อนท่านได้เก่งเด้ ผมนี่ล่ะผู้ใหญ่บ้านนี่ล่ะเที่ยวไปรับไปส่งอยู่ ทางบ้านดอนสันติตัวบ้านแก่สิแม่น
อืมครับ
โอ้ตอนนี้เป็นศิลปิน ประจำค่ายศิลปินดังแล้ว ป้าดคนนี่บ่แน่บ่นอนครับนี่ แต่ก่อนอยู่นำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเป็นแดนเซอร์
แล้ว มีแม็กวัชรพลครับในใจอ่อนแอแลนี่ครับ
แล้วก็ ใจอ่อนแอแลโอ้ศิลปินในค่ายเพิ่นครับ
ใจ แล้วก็นี่ใจสั้นเมื่อพ่อแฟนเก่า
ตอนนี้บ่ครับ
เจี๊ยบนิสาเดอะโปรเจกต์
โอ้นี่ศิลปินดังหลายๆคน
นี่เพลง
ครับในค่าย
นี่ ประมาณ เท่าไหร่คือ8 ล้านวิวเนี่ยประมาณนี้ครับเพิ่งปล่อ้ย
โอ โอ้ถือว่าสุดยอดครับ
ครับแล้วก็ มีไอออน นั่นคนนี้ละแมน นะครับใส่หมวกกันน็อกอยู่นั่น
ใช่ครับ
<laughs> นั่นกลางๆครับใส่หมวกกันน็อกนะ
โอ้นี่แม่นแม่นแม่นนี่
ครับ
คนนี้ละแม่นอันนี้ก็ดัง
ครับ
โอ้เยอะแยะเลยครับนี่ศิลปิน
มีพัดประพัดสอนไทยพญาชัย นี่
ขออนุญาตนะครับก็ถือว่า เฮามาหากันมา ทักทาย อันนี้ ทางช่อง YouTube นะครับผู้ใหญ่บ้านสายจวดลำเพลิน Official ครับ ขออนุญาตอาจารย์เด้อ
ครับ
นะครับ แล้วก็สิเป็นหลักๆที่เป็นศิลปินดัง ที่อยู่ค่าย
ที่ผมเป็นดูแลในเรื่องเป็นผู้จัดการ
ดูแล เป็นผู้จัดการก็คือ
ก็คือของน้องเบลนิพาดา
น้องเบลนิพาดา
ครับผมดูแล
ที่ เพิ่นดูแลโดยตรงเนาะ
แต่ว่าน้องเบลนี่จะสังกัดของแกรมมี่โกลด์
ครับ ครับ
ครับ ครับก็แต่ก็เฮ็ดงานร่วมกัน
สุดยอดเลยครับนี่คือ
ครับแต่คนละ unit ครับ
ผลงานของ ข้าวสารแลนด์เนาะ
ครับ
ถือว่าอาจารย์แดดเพิ่นก็ได้ผลิตผลงานผลิตคนผลิตประชากรผลิตศิลปินที่มีคุณภาพขึ้นมา ให้กับพี่น้องบ่ว่าสิเป็นทั่วประเทศหรือฟังกันได้ทั่วโลกพู้นแหล้วเนาะ
คือฟังเดี๋ยวนี้ฟังได้บ่แม่นแต่ YouTube อย่างเดียวเดะครับ
ครับ
ฟังได้แอปพลิเคชัน สตรีมมิ่ง ทั่วไปเลยแอปฟังเพลง JOOX
โอ้
Spotify iTunes Apple ID
โอ้ครอบคลุมไปเบิดเลยทุกอย่างเลย
มีทุกแอปครับ
โอ้โห
บางเที่ยอยู่ในตู้บุญเติมก็มีครับ ให้ดาวน์โหลดให้หยังกัน
<laughs> โอ้ยสุดยอดนี่ครับทันสมัยขนาดเลย
ครับมีทุกช่องทางครับมีทุกช่องทาง
พี่น้องสนใจอยากฟังช่องทางใดแอปต่างๆได้เบิดแล้วแต่สะดวกครอบคลุมไปเบิด
แล้วแต่สะดวกครับได้เบิดครับ ฝาก ครับ
นี่คือ
ฝาก FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับฝากติดตาม ศิลปินน้องใหม่ค่ายใหม่ หมาดๆยังรอความฮักแพงจากแฟนเพลงนะครับ
นี่ครับเป็นเสียงจาก นายห้างใหญ่นะครับ ท่านนายห้างหรืออาจารย์แดดเอิ้นง่ายๆครับนายห้างกฤษฎาพรอ่อนตาแสงเนาะ
ครับ ครับ ครับ
คือบรรยากาศตอนนี้อยู่ที่ นะครับ
อยู่ออฟฟิศชั้นล่าง
ห้องอัด อยู่ออฟฟิศชั้นล่างเดี๋ยวสิขึ้นไปเบิ่งชั้นบนว่าศิลปินตอนนี้กำลังเฮ็ดหยัง
ครับ
นะครับ ใส่เสียงใส่เพลงไปครับตามมาครับ ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับ
นี่
โอ้
ตามมาครับ ได้ยินแต่หนึ่งสองเอ้า ปลาชนตัว
ครับผมสวัสดีครับ
ปลาเอ้านั่นดิโปรดิวเซอร์น้ำจัว
เดี๋ยวคือ
ว่า
ปล่อยมือทนายได้สบายเลยก็เลยให้ทนายลุยเองเลย
ตอนนี้ แม่นบ่ เอาคันว่าสั่นก็ขึ้นไปแล้วนี่ล่ะ
ฮะเอาแมนคือทนายรายละเอียดของโปรดิวเซอร์เขาถือว่ารู้สึกว่า
คันว่าสั่นขึ้นไปแล้ว นี่ครับ
แจ๋วเลยแจ๋วเลยก็เล้ยก็นั่งอยู่นำกันอยู่ก็เลย
โอ โปรดิวเซอร์เอ้าไอ้ช้าง
จุกะเพราะว่ารู้สึกว่าหิวเข่าหิวเข่าเลย
มาไงอ่ะ ป้าตัว เอา ผู้จัดการกับศิลปิน สร้างกับมาใส่เสียงด้วยกันครับมื้อนี้ เบิ่งข้างบน นี่คือครับคือห้องอัดหรือห้องบันทึกเสียงครับ อยู่ตรงนี้ครับ โอ้
ย่าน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 เสียตัวให้ผัวเก่าอย่าลืมคำเว้าว่าลืมเจ้าว่าลืมอ้าย ว่าลืมอ้ายได้อีหลี
บรรยากาศตอนนี้ครับอยู่ในห้องอัดครับ
อย่าลืมอย่าลืมคำเว้า
ทางโปรดิวเซอร์
บ่แม่น ย่านลืมคำเว้า
ครับผู้เฮ็ด sound ครับ
อย่าลืมคำอย่าลืมคำเว้า
เออ
อย่าลืมคำเว้า อย่าลืมคำเว้า
โปรดิวเซอร์ทนายเอครับ
ว่าลืมอ้ายได้
ว่าลืมอ้ายได้อีหลี
ว่าลืม
ว่าลืมอ้ายได้อีหลี
ว่าลืมว่าลืม
ว่า ว่าลืมว่าลืมว่าลืม
บ่แม่น ว่าลืมอ้ายได้อีหลี
ว่าลืมว่าลืมว่าลืม
นี่ครับขั้นตอนหรือวิธีการต่างๆนะครับที่ก่อนสิ
อย่าลืมคำเว้า ว่า
ว่าลืม
เป็น
ลืม
บ่แม่น
เพลง
ว่าลืม
ออกมาให้พี่น้องได้ฟัง
ว่าลืมว่าลืม
ก็ต้องมีวิธีการ
ต้องให้มันข้างบน
อย่าลืมคำเว้า
หรือขั้นตอนในการผลิตงานออกมาครับ
ว่าลืม
ว่าลืมว่าลืม
ว่าลืม ว่าลืมอ้ายได้อีหลี
อย่าลืมคำเว้า
ว่าลืมแม่นว่าลืมอ้ายได้
ว่าลืม ว่าลืมอ้ายได้อีหล
อย่าไปีอ้ายแบ่งซั่น
อย่าลืม
ว่าลืมอ้ายได้
อย่าลืมคำเว้า
ว่าลืม
ว่าลืมว่าลืม
อ้ายได้อีหลี
ว่าลืม อ้ายได้อีหลี
แม่นแม่น ย่านสิงหา
เอารอติดตามผลงาน
ยัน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 เสียตัวให้ผัวเก่า
ตอนต่อไปครับ
อย่าลืม อย่าลืมคำเว้า
เร็วๆนี้ครับ
บ่แม่นอย่าลืมคำเว้า
อย่าลืมคำเว้า
บ่แม่น
อย่าลืมคำเว้าอย่าลืมคำเว้า
อย่าลืมคำเว้า แม่น แม่น
อย่าลืมคำเว้า
แม่น
ว่าลืมว่าลืมว่าลืมอย่าลืมคำเว้าว่าลืม
แม่น
ก็คงเสียไว้ส่ำนี้ครับขอบคุณพี่น้องทุก
อ้ายได้อีหลี
อย่า
ท่านนะครับ
ลืมคำเว้า
ลืมคำเว้า
ผู้ติดตาม FC ทุกท่านเด้อ
ว่าลืมว่า
ว่า
เดี๋ยวติดตามตอน
ลืม
ลืม
ต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ว่าลืมอ้ายได้ ว่าลืม
อย่าลืมอย่าลืมคำอย่าลืมคำเว้า